สามคนน่ะไม่ใช่แค่สองคนนะ
ไม่เกี่ยวกับกูกูกลัวมึงเหงาเฉย
อ๋อ กูก็โยงเข้าสคริปต์มึงจะได้แบบเป็นก้อนกลุ่มเดียวกัน
กูก็ยืนฟังมันเหมือนกัน อ่ะอ่ะครับพูดพูด
ผมรู้สึกว่าเราทำงานกันมานานในวงการแล้วรู้สึกว่าทุกนาทีมันมันมีความหมายสำหรับพวกเรามากนะครับผมแล้วก็แล้วมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ฟังไง
โอเค แล้วผมรู้สึกว่ามันมันมันมีคุณค่ามากๆที่แบบทุกนาทีที่เราได้ใช้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแฟนคลับใครอะไรเงี้ยมันมีวันหนึ่งแหละที่มันแบบเราอาจจะไม่ได้เจอศิลปินที่เราชอบบนเวทีแล้วก็เลยอยากใช้ทุกวินาทีให้มันมีคุณค่ามากที่สุดนะ
ไม่เสียแรงที่โผล่ทุก backdrop เลย นั่นคือเพื่อนของผมนะครับซึ่ง ผมว่าไหนๆวันนี้เรา พาพวกเขามาได้แล้วเนี่ย ยังไงก็อยากจะ ร้องด้วยกันอีกสักหนึ่งเพลง เมื่อกี้เจฟพูดไปแล้ว
อืม
ทอยขอปูหนึ่งนาทีเข้าโชว์ถัดไป
ผมผมโดนมาสองวันแล้ว คนอื่นบ้างได้ไหม
ให้เจบ้างให้เจบ้าง
มันก็มีอยู่สามคนมึงจะเอาอะไรอ่ะ
เพื่อนปูแบ่งกัน เราอย่าตีกันเราเหลือกันแค่นี้แล้ว
ก็ จริงๆมันเป็นหมุดหมายแหละการที่ได้มาอยู่ด้วยกันมันก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆครับผมแล้วก็เพลงสุดท้ายที่เราอยากจะสั่งลากันในวันนี้ก็อยากจะ สั่งลา
สั่งกูพรุ่งนี้มีอีกรอบหนึ่ง
สำหรับวันนี้ไงมึงเขาอาจจะไม่ได้มาพรุ่งนี้ก็ได้
ถ้ามึงตายมึงตายไปก่อนเลยนะกูยังไม่รีบ สั่งลาซะแล้ว อีกหนึ่งที
ส่งลา อยากจะส่งลา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดเอง
เพลงที่เราตั้งใจ
อ่ะมึงคอยพูดเองฮะ
เนี่ย ขอโทษขอโทษแทนเจฟด้วย
กูขอโทษแทนตัวเองด้วยแล้วกันอ่ะ
ฝรั่งไงฝรั่ง
ไอ้พวกเกิดปีสามแปดนี่พึ่งไม่ได้เลยเอานี่คนนี้แหละสามแปด
ไอ้กูล้อเล่น
กูไม่ได้ร้องอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะรวมเพลงกันนะพวกเราสามคนเดี๋ยวเราร้องให้ฟัง ครับผม
อ่ะก็พูดไปหมดแล้วนี่ นี่คือเพลงที่พวกผมสามคนตั้งใจที่จะร้องให้พวกคุณทุกคนมากยังไงก็
ครับ
ฝากโชว์นี้แล้วก็ร้องไปด้วยกันกับพวกเราทั้งสามคนนะครับ